นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาอยู่ใน Server นะครับ MC Library นะครับซึ่ง Server นี้นะครับก็ ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟให้เพื่อนนะครับเซิร์ฟนี้นะครับก็ใหญ่อยู่นะครับก็ อัพอันนี้ก็คือจุด spawn นะฮะก็มีตู้หนังสือเหมือนชื่อในเซิร์ฟนะฮะ ก็เป็น MC Library นะฮะโอเค นะครับนี่อันนี้ก็เป็นที่ enchant นะฮะนี่ก็เป็น จุดแจกของนะก็มีอยู่แค่นี้นะครับก็อย่าเป็นอะไรมากนะครับ นี่มีต๊อตนะฮะส่วนข้างนอกมันมีรองเท้าทองแล้วก็นี่อะไรวะเนี่ย อะไรครับ อะไรครับ
บอกเพื่อนพี่ด้วยดิขอเป็นน้องดูแลเซิร์ฟให้มันไม่มีเซิร์ฟให้
นะครับแล้วถ้าคุณผู้ชมสงสัยนะครับว่าทางออกมันอยู่ไหนนะครับอยู่นี่อุ้ยไอ้เหี้ยกางเกงทองจังไหนรองเท้าทอง ช่างแม่ง ครับนี่ก็คือตัวผมนะโอ้โหแม่งชุดทางลงอยู่นี่นะครับนี่ก็คือเหมือนสวนสาธารณะนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นน้ำตกแล้วก็จะ ครับเอาจะมาดูภายนอกกันเลยนะครับก็เซิร์ฟนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับแล้วตอนนี้มีคนอยู่ทั้งหมดประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 22 คนนะครับโอ้โหแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะครับเต็มแน่นอนนะครับอันนี้ยานะมาแจกบุ๊บ มาแล้วนะฮะแล้วเราก็อันนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับ แล้วนะครับตรงนี้นะครับก็อะไรวะ ที่นั่งนะฮะโอเค อันนี้ก็จะเป็นจุดขายของนะครับถ้าผมไม่แน่ใจนะฮะก็โอ้โปรเทคใช่ป่ะมันเช็คเงินได้ป่ะไม่รู้นะครับ MC ใช่ไหมเฮ้ยดูว่าทับมันนี่วะ มันนี่ทับ MONEY นะฮะเอ้าทำไมเช็คเงินไม่ได้ช่างแม่งเราค่อยเช็คเงินนะฮะ แล้วครับแล้วก็ ด้านขวานี้เขายังไม่ได้เปิดนะฮะแล้วก็ตรงไปเรื่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ NPC Trader นะฮะมันคืออะไรวะ อ๋อแลกของลำมัง และนี่ก็เป็นเหมือนเดิมนะฮะโอเค และนี่ก็คือ Q Boss นะฮะมันคืออะไรวะ
เฮ้ยพี่อยู่ไหมโหล
ฮัลโหลโยโย่ครับ นี่ก็อะไรวะด่วน
ได้ไหมบอกของเพื่อนพี่เลยดิ ขอเป็นแอดมินได้ไหมหนูช่วยดูเซิร์ฟ
ครับ
ไม่ใช่ว่าดูเซิร์ฟดีไปดูเซิร์ฟไอเนี่ยเซิร์ฟเขาเรียกว่าอะไรวะ ล็อกเก็ตอะไปดูดิ
นะครับก็อันนี้ก็เป็นที่ enchant นะฮะก็เก็บเลเวลนะแต่เลเวลผมไม่มีนี่ก็เป็น อะไรวะจุดขายของมั้งผมไม่แน่ใจนะผมเพิ่งมาเล่นในเซิร์ฟนี้ก็ได้แค่1 อาทิตย์เองนะฮะอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะฮะ นะก็นะครับพอออกไปจากเขตตรงนี้นะครับเราออกไปตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บนะครับเราก็จะซ้ำเอ้าเฮียทุบ เอาอีกเอาอีกเก็บของเก็บของนะครับพอเราออกมาถึงประมาณบริเวณนี้นะครับเราก็สามารถทุบของได้เพราะมันไม่ใช่เขตนะครับก็ไม่มี protect นะฮะและเนี่ยครับ อันนี้เราจะมาเกียนนะครับ มาโดบ้านสักหลังหนึ่งนะครับ อย่างเช่นบ้านหลังนี้นะครับ มาโดไม้นะฮะ ครับแมวอ่ะผมจะพาชมบ้านผมนะฮะ ดูบ้านผมนะครับ แม่งโคตรล็อกเลยนะฮะ ดูบ้านผมนี่ไม่มีใครรู้นะฮะ นี่บ้านผมนะครับ ไม่มีเตียงนะครับ มีโต๊ะคราฟนะฮะ ก็ไปโดโดเข้ามานะ เรานี่ก็ถึงเอาทางขุดแร่หาย เอาเฮียละกูขุดตรงไหนวะ ทางขุดแร่หายนะ นี่นะฮะ นี่ทางขุดแร่ผมนะ นะครับเซิร์ฟนี้นะถ้าใครอยากเล่นนะ เดี๋ยวผมจะให้ IP ด้านล่าง description นะครับ โอเค วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ